เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map Grow a Garden นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดอง Flower Seed Pack 78 อันนะครับ ผมก็จะมาเปิดพร้อมกับคนดูเลยนะครับ ว่าเราจะได้ดอกทานตะวันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไปแลกตรงร้านค้าผึ้งมานะครับ ก็เป็นของฟรีอะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ ซองที่ 1 นะครับ โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลยนะ อันที่ 2 ก็โอเคนะ ได้ mythic โอเคครับ คนดูเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ คนดูครับผมยังไม่เห็นวี่แววของ Sunflower เลยครับ โคตรเกลือคนดู อันนี้แพ็คสายฟรีนะเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเมล็ดลุงก็ไม่น่าจะมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ 25 แพ็คสุดท้ายครับคนดู ช่วยผมด้วย ผมดองมาโคตรนานเลยนะ มันจะไม่มาจริงหรอ คนดูผมไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมไม่ได้